พี่ศักดิ์มึงจะโดดมาทำไมมึงขับอ้อมมาก็ได้เนี่ยมาขโมยรถนะเว้ย
มึงไม่ต้องเรียกกูพี่แล้วไอสัตว์ทำไมจะพูดกัน
เอ้ามึงพูดเองนะไอ้ศักดิ์
หยอกหยอก มาทำอะไรมาทำอะไรมาทำอะไร
โทษพี่ ผมจะพาพี่มาปล้น
มาปล้น
ใช่มาเอารถพวกนี้
มันมีอะไรดีวะ
คันแม่งเป็นแสนพี่
เนี่ยนะนี่ยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อ
ใช่ โตโยต้า Mark ทู นี่พี่ดู
ไอ้นี่ไอ้นี่มันคืออะไรวะ
หน้ายาวแรปสติกเกอร์แบบชาโกตันแนวโบโซซาโกะ
ชาคุณตัน
ชาโกตันพี่
ชาคุณตัน ไหนไหนไหน มันมันแล้วมัน อันนี้คือแรปสติ๊กเกอร์
กระจกมองข้างใช่ครับพี่กระจกมองข้างนี่แม่งเป็นแสนกันนะ
เฮ้ยกูชอบคันนี้ว่ะ
เอาคันนี้เหรอพี่
เออกูชอบคันนี้ชอบคันนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เบาๆ
และและนี่คือนี่อะไร
นี่ท่อแนวของเขา
คือมันให้มันตัดตรงนี้ก็ไม่ได้
แนวเขากำลังมาพี่
ไอ้ห่าแล้วนี่ไอ้ นี่มันศาลพระภูมิมะเนี่ย
พี่ศักดิ์เดินระวังเดี๋ยวชน
เอออ๋อชนไปแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันละ
เมื่อกี้พี่บอกศาลพระภูมิใช่ไหม
ใช่
ฉายาคันนี้ผม
อ๋อนี่คือฉายาของไอ้คันนี้
ใช่สกายไลน์
มันคือยี่ห้อ สกายไลน์
ซีสองหนึ่งศูนย์พี่
สกายไลน์นี่มันนิสสันนี่หว่า
นิสสันสกายไลน์ ซี สองหนึ่งศูนย์นี่เรียกพิมพ์ใหญ่นะนี่พิมพ์ใหญ่เต็ม steam เลยคันนี้ก็แพง
ศัพท์ที่เขาเรียกกันคือพิมพ์ใหญ่
ใช่ครับพี่คันนี้แพงเลย
คุณชอบไอ้นี่ไอ้
พี่เอาคันนี้เหรอ
ล้อดูล้อล้อ ล้ออะไรวะ
ล้อแม่ง เอ็ก อาร์
เอส เอส อาร์ ก็ Speed Star ดิ
ใช่รุ่น Mark ทู แพงเป็นแสนกัน
นี่ดูรถแม่งเลย
ใช่เอาไหมล่ะคันนี้ ผมจะพาพี่มารวยนะวันนี้
ถูกใจคันนี้แต่ เห็นแวบๆตรงนี้มีสองคันนี้
เอาคันนู้นด้วยเหรอ คันนี้ แคสซิด้านะพี่ โตโยต้าแคสซิด้า อาร์ เอ็กซ์ สามสิบหายากเหมือนกัน
ได้
พี่จะเอาคันนี้เหรอ
ถูกใจคันนั้นแต่ขอดูก่อนขอดูก่อน
ถูกใจคันนั้น แนวนี้แม่งจะท่อยาวนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้ไอ้รถพวกนี้ทำไมมันต้องมันต้องชอบท่อแบบนี้วะ
แนวเขาพี่ขายแพงเหมือนกันเป็นแสน
เกะเกะกะชิบหาย
พี่เอาคันไหนเนี่ย
อะไรเนี่ยไอ้นี่ยี่ห้ออะไร
เก้าหนึ่งศูนย์ดัตสันเก้าหนึ่งศูนย์
ดัตสันเก้าหนึ่งศูนย์
ใช่หายากเหมือนกัน
หรือหรือเจ้าคันนี้แต่กูว่าสีมันมันแป่นแม่นะ
เด่นไหมเหรอ
เออขับออกไปนี่กูว่าจ่าเล่นแน่เลย เฮ้ย
งั้นไม่เอา
เฮ้ยนู่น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 
เออ คันนี้แม่งอยู่ในกระจกว่ะ
เออ ไอ้ห่า
เชี่ย พี่เอาคันนี้แหละ
นี่นี่นี่ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่
ฮะ เปิดได้ก็ไม่บอกผมพี่
เฮ้ย ไอ้คนนี้ใคร
คุณส้มพี่คานคอฟฟี่ผมว่าคันนี้แม่งรถเขาแน่เลยว่ะ
ไอ้ Car and Coffee ที่ไอ้งานรวมรถไอ้ต่างๆนานาที่
ใช่
ทุกประเภทเลยนะ
ใช่พี่กินกาแฟตอนเช้า
เขามีทุกทุกอะไรนะ
เขามีทุกเดือน
ทุกเดือน
เอาคันนี้แหละพี่ผมว่า
แสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษแน่เลยเพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ในในโชว์รูมแต่กูว่า
เฮ้ย
เอ๊ะไหน
พี่ พี่ คันข้างนอกแม่งเปิดประทุนว่ะน่าจะแพงกว่า
ไปไปกูว่าแม่งรถเมกันแน่นอนเลยไอ้เหี้ยหลังคาก็ไม่มี
เอาคันนี้เหรอพี่ ผมว่าแพง คันนี้เลย
อันนี้ยี่ห้อ
เก้าหนึ่งศูนย์เปิดประทุนพี่
สตาร์ทติดติดนะเฮียเร็วเร็ว
ใจเย็นพี่
สอง กูว่าเจ้าของแม่งตายไอ้เฮีย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
แม่งตายคารถนี่แหละไอ้สัตว์ เนี่ยแม่งเฮี้ยนโอ้โห กูว่านะ
เชี่ยไม่มาวะพี่
ขอเถอะ
ไอ้เชี่ยรถแม่งแพงแน่เลยวะ
กูขอเถอะไอ้เหี้ย ได้เรื่องไหมเนี่ย
รถแพงพี่รถแพงผมว่าแม่ง
กูให้มึงอีกทีหนึ่ง
แม่งตัดระบบไฟปะวะ
กูให้มึงอีกที ทีสุดท้าย กูจะไปเอาคันม่วงแล้วกูว่ากูเอาคันนู้นดีกว่า
พี่ผมว่าเอาคันนู้นดีกว่า ไอ้เหี้ย พี่ศักดิ์ขึ้นเลย ไอ้เหี้ยคันนี้แม่งแพงแน่ ไอ้เหี้ย
ไปเลย ไปเลย
เฮ้ยไอ้ก๊วกสองตัวนั้นมันทำเหี้ยอะไรมันวะ กูเห็นแม่งวนรถพวกเราทุกคนทุกคันเลย
ไม่เห็นหรอกข้างนอกไม่มันติดฟิล์ม
เออฟิล์มมันข้างในเห็นแต่ข้างนอกมันไม่เห็นเรา
เนี่ยกูนั่งดูอยู่นานแล้วเนี่ยแม่งวนไปรถทุกคันเลย
เออ
อืม
ดูดิ
เฮ้ยมัน ขึ้นในคันม่วงนั้นอ่ะ
มันชิบหาย
ใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยมันสตาร์ทสอยดาวรถลูกพี่กูไปแล้วเนี่ย
ใช่ป่ะไอ้เหี้ย
ไอ้บาสตามตามตาม
Can't trust no more Can't trust no more จากเรื่องราวที่กูได้ผ่าน มันพลาดเลย Can't trust no more Can't trust no more ชีวิตเดิมพันเอาไว้ คนที่ยืนมองอยู่นี่ท้ายมาชีวิตมึงวอดวายพอในหัวมึงคิดหลายคนรอบตัวมึงยิ่งหลายสิ่งยงอยู่นิ่งวายคนสันเจอซิกวายมีคนนินทา กูแค่นิ่งไม่ใช่ว่าไม่รู้ คนที่กูไม่ชอบ กู ignore Go to that door that way นั้นจะงอก แช่งกูฟอกมึงทำได้แค่แช่งเองเลย แล้วแต่มึงชอบนะกูเป็นคนที่กูชอบเด็กมันแรงอยากแซงกูคิดว่าแรงก็แซงดู For this pen กูแข่ง prove babe อู้ อู้ two year ร้อยเพลง do it นับเงินจากเพลงกูใช้จูนแต่ไม่ดึงคี That's alright ให้ชีวิตทำให้มึงเศร้าใจ ไม่ต้องการมันใครพูดกู Rustin Can't trust no more Can't trust no more จากเรื่องราวที่กูได้ผ่าน มันผ่านมา Can't trust no more Can't trust no more ชีวิตเดิมพันเอาไว้ คนที่ยืนมองอยู่นี่ซ้ายว่าชีวิตมึงวอดวายพอในหัวมึงคิดร้ายคนรอบตัวมึงยิ่งร้ายสิกจงอยู่นิ่งไว้คนสันจะซิกไว้มีคนนินทา กูแค่นิ่งไม่ใช่ว่าไม่รู้ Step in, change, กู ready, saying, strategy ความเฟมกู get it mm. Step ด้วยตีนแกง move on stay me now กูฟูอยู่บนเวทีคนมา มิวสิกและมีไฟสิ่งที่กูคิดไว้มันเริ่มไม่จริงไว้กว่าที่คิดไง you look at that, look at me Ask him, look at me I your enemy wanna be หรือมึงแค่เบื่อชีวิต on scene ต้องมีกูในแบบที่กูต้องการ ในชีวิตทำให้มึงเศร้าใจ ไม่ต้องการมันใครพูด
อะ
กูเห็นมีข้างนอกคันหนึ่งเปิดประทุน
ไอ้เหี้ยมันดัตสันเก้าหนึ่งศูนย์เปิดประทุน
มันรถเมกันชัดๆมึงนี่อวดรู้อีกแล้ว
รุ่นนี้หายากผมว่าเอาคันนี้แหละ
สตาร์ทเลยสตาร์ทเลยสตาร์ทไม่รู้เร็ว
ไอ้เหี้ยแม่งทิ้งกุญแจไปด้วย
จริงดิ รอดไหมครับ รอดไหมครับ เราจะได้ไหมเราจะได้รถไปไหมเราจะได้รถใช้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมา
ไอ้เหี้ยนี่เจ้าของแม่งตายปะเนี่ยไอ้สัตว์ แม่งรถแม่งตายตามโอ้โห กูให้โอกาสมีอีกสามจึกหนึ่ง
เดี๋ยวพี่
สองมาแล้วไอ้สัตว์เจ้าของแม่งมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น
อีกนิดเดียว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งได้วะ
มึงนี่ โจรกระจอกสมชื่อจริงๆ กูว่ากูจะโดนจับเพราะมึงเนี่ย ยัง พอได้พอได้
ผมว่าไปเอาคันม่วงเลยเหรอพี่
โอ้ยจักรยานของกูเลยเหี้ยกูไม่เอาแล้วกินแม่งติดคุกฟรีไอ้สัส
แม่งสตาร์ทไม่ติด
โอ้โหแม่งเหี้ยแม่งไม่ติดสักที
แล้ว
แพงแล้วแต่มึงนะ มึงมึงบอกแพงนะ
ใช่พี่เอาเลย
จริงอะ
พี่ขับนะ
ไปดิ สตาร์ทติด
เฮ้ยพี่จักรยานจักรยาน จักรยาน
เอาตรงๆกูว่าจักรยานกูนี่แพงกว่าไอ้เหี้ยอีก
เฮ้ยคันนี้แม่งแรงพี่คันนี้แม่งแรงเชื่อผมไปก่อนไปก่อน ไปเลยพี่ไปเลย ไอ้เหี้ย ท่อแม่งเสียงดังด้วยรีบไปพี่รีบไป ไปพี่ไปเลยไปเลยไปเลย